สวัสดีครับ รอบนี้เป็นมีด Smith&Wesson ไม่น่าจะจริงแหละ แต่ก็คือประมาณนี้ครับ เป็นทรงพิมพ์ลายนะครับ เป็นทรงพิมพ์ลายครับ เป็นมีด tactical นะครับ ไซส์ออก ปานกลางนะครับปานกลางออกไปทางใหญ่ด้วยซ้ำนะ ตรงนี้วัสดุตรงนี้ นะเป็น ได้ยินเสียงเป็นเหมือนพลาสติกนะครับพลาสติกข้างในน่าจะกลวงด้วยล่ะน้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับมีดไซส์เดียวกันนะครับน้ำหนักเบาการเปิดใช้งานครับเปิดง่ายครับนะฮะ เปิดง่ายมากสปริงดีดออกมาครับง่ายครับ นะฮะ เปิดใช้งานง่ายครับเพียงแค่เอานิ้วเขี่ยแปะออกแล้วนิดเดียวเองนะครับไวครับใช้งานง่ายครับ มันไม่มีตัวทุบกระจกด้านหลังมาให้นะฮะด้านหลังทึบนะครับแต่ว่ามีตัวคล้อง เชือกคล้องอะไรมาให้นะครับ ลักษณะเป็นมีด tactical นะครับมีด tactical มีปุ่มตรงนี้นะครับแล้วเราเปิดออกมาง่ายครับเปิดออกมาง่าย ฮะเปิดได้2แบบนะครับจะเอานิ้วเปิดออกมาก็ได้หรือจะใช้นิ้วโป้งดีดตรงนี้ไปก็ได้นะครับ ดีดก็ต้องสะบัดหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าเปิดค่อนข้างง่ายแล้วครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้นิ้วนี้เปิดแป๊บเดียวเนี่ยออกละนะครับมาดู ให้ดูมิติมีดสวยๆก่อนนะครับ มิติทั้งตัวนะครับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกพิมพ์ลายเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ แต่ข้อดีคือมันเบาครับมันเบา นะ ตัวเหน็บเข็มขัดครับตัวเหน็บเข็มขัดก็ใช้ได้ไม่แข็งมากจนเกินไปครับ นะ ทีนี้เรามาดูระบบล็อกกันเนาะ ระบบล็อกด้านในมันเป็นยังไงระบบล็อกด้านในตรงนี้ดีนะครับออกแบบมาดีครับคือเวลาดีดออกมาแล้วมัน ออกมาเต็มเลยครับเห็นไหมฮะเต็มหน้าครับปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะครับมันจะยัน ด้วยตัวโครงตรงนี้ไว้ให้นะฮะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามีดมันจะพับเพราะว่าบางอันเนี่ยมันออกมาแค่ติ่งขอบแค่นี้มีโอกาสมันจะพับ หลุดพับเข้ามาได้แต่อย่างนี้คือเปิดมาปั๊บยันออกมาเต็มที่เลยนะครับ นะ ดูมิติตัวมีดนะครับ มีการลื่นด้านบนครับมีการลื่นด้านบนนะฮะเวลาจับใช้นะฮะ การลื่นได้จับกระชับมือนะครับด้านล่างครับมีตัวกันนิ้วนะครับ มีตัวกันนิ้วไม่ให้นิ้วลื่นออกไปด้านหน้าไปโดนบาดนะครับ ถือว่า ใช้ได้ครับนะฮะเบานะข้อดีของตัวนี้คือเบานะครับเบา ครับ ให้ดูตัวเนื้อมีดนะครับ เนี่ยสวยนะครับใช้ได้ครับ Smith & Wesson นะครับ หาซื้อได้ตาม Lazada Shopee ทั่วไปนะครับ อันประมาณไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ขอบคุณครับ